บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปตัว อาร์ เอส นะคะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลไมล์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่สวยๆ คันนี้เป็น HR-V เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว อาร์ เอส ตัวท็อปนะคะ สีขาวมุก คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองนะคะ แต่ว่าอ่ะเปิดราคาให้เลยนะคะ อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวรถกันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ ด้านหน้าเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมแบบรมดำนะคะ และล้อแม็กอันนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด ได้ยางโยโกฮาม่าปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ และด้านข้างนี้มีตัวช่วยมองมุมอับสายตา นั่นก็คือ Honda Lane Watch นะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ คันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ และยังไม่จบเพียงแค่นั้นค่ะ มีดิสเบรกสี่ล้อมาให้ด้วยค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ คันนี้ได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี สติกเกอร์ เอช อาร์ วี อาร์ เอส ไอ วี Tech อยู่ครบเดิมโรงงานสภาพสวยค่ะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าตัดต่อตัวรถกอไม้แน่นอนค่ะ รับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และคันนี้นะคะได้เป็นแบบเสาอากาศคีบฉลามมาค่ะ คันนี้มาพร้อมกล้องถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายนี้นะคะได้เป็นถาดจาก เอช อาร์ วี แท้จากศูนย์เลยนะคะ และคันนี้สามารถพับระนาบได้เลย ไมค์บอกเลยนะคะว่าคันนี้เหมาะมากๆสำหรับใช้งานในครอบครัวนะคะ เพราะว่าอเนกประสงค์มากไม่ว่าจะขน เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นทีวีนะคะ คันนี้รับจบแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อค่ะ และในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ มาในโทนสีดำเบาะหนังสีดำด้วยค่ะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction พร้อมเกียร์ Paddle Shift นะคะ มีแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะ และคันนี้ค่ะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้ามาให้ทั้งคนขับและคนนั่งเลยค่ะ และพิเศษสุดๆเลยคันนี้นะคะ ได้เป็นซันรูฟด้วยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถเปิดชมนกชมวิวได้ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปตัว อาร์ เอส นะคะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนค่ะ และไม่ขอย้ำนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริง และทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ อยู่ถนนคูขวานเลียบวารีหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่และจะส่งรถฟรีให้ถึงบ้านนะคะ เพราะที่นี่คือปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวยติดต่อเซลไมค์เข้ามาได้เลยค่ะ